สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสดีๆที่เราทั้งหลายได้มาพูดคุยสนทนากันอีกครั้งนะครับ ผมอาจารย์ป๊อปครับ ขอบคุณพระเจ้าในช่วงนี้เองนะครับ เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ก็มีอะไรดีๆที่เรามาแบ่งปันกันนะครับ ก็นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับกับทุกท่าน เพราะช่วงนี้เป็น hot issue ครับ หรือเป็นข่าวดังข่าวใหญ่มาเนียนๆมาตีเนียนๆให้เหมือนกับเป็นคริสตจักรที่แท้จริง หัวข้อวันนี้นะครับ พระเทียมเท็จครับ เรายอมไม่ได้ครับในสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เป็นของเก๊ของปลอม เราไม่สนับสนุน ผมคนหนึ่งเป็นคนที่ขอค้านเต็มที่ในสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมไม่อยากให้คริสเตียนเราหลงหายหรือหลงทางไปครับ ขอยืนยันชัดเจนนะครับ เราเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานกันนะครับพระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเวลาดีๆเหล่านี้ที่เรามีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ได้เรียนรู้และเข้าใจในสิ่งที่กำลังจะมาหลอกพวกเรา ขอพระเจ้าให้ลูกนั้นเข้าใจในสิ่งที่ถ่องแท้และเป็นหลักแห่งความจริงในพระเยซูคริสต์ ลูกขอบคุณพระเจ้าและขอการทรงนำของพระองค์ในทุกคำพูดให้ทุกคนผู้ชมและผู้ฟังเข้าใจในภาษาที่เราทั้งหลายพูด และขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำด้วย ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งในนามพระเยซูคริสต์เอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง สิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเทียมเท็จก็คือพระเก๊หรือพระปลอม คำว่าเทียมคือไม่ใช่ของแท้ เท็จก็แปลว่าโกหก ฉะนั้นของปลอมและยังโกหกอีก พี่น้องที่รักครับ ดับเบิลสองสามเท่า ในสิ่งเหล่านี้คุณเชื่อถือได้อย่างไร แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเจาะลึกเรื่องประวัตินะครับ ว่าจะมีลัทธิโน้นลัทธินี้เหมือนอาจารย์ท่านอื่น ให้ไปศึกษากับอาจารย์ท่านอื่นนะครับ เพราะท่านมีความเชี่ยวชาญ แต่พูดในแง่มุมของผมว่าผมไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับ แต่ขอจะเกริ่นนำสักหน่อยนึง เพราะว่าอาจจะต้องมีการรื้อฟื้นหรือเข้าไปที่ต้นตอว่ามันทำไมถึงเทียมเท็จเอาละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนี้เราจะต้องมีคลิปวิดีโอซะหน่อยครับ เอาละครับ ผมไปหาคลิปวิดีโอมาได้อันหนึ่ง ซึ่งเป็นของอ่าเบิร์ดเบิร์ดดี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผมไม่ได้เอามาเพื่อทำกำไรนะครับ แต่ว่าผมอยากให้พี่น้องคริสเตียนเข้าใจในสิ่งที่กำลังเป็นเท็จนั้นให้เข้าใจความจริง เพราะของคุณทำได้ดีมากครับ ผมขอตัดบางช่วงนะครับ มาให้ชมกันนะครับ
ซาตาน อดีตทูตสวรรค์ผู้เป็นศัตรูของพระเจ้า ซาตานเคยเป็นทูตสวรรค์ผู้มีนามว่าลูซิเฟอร์ ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งองค์หนึ่ง ท่ามกลางทูตสวรรค์ทั้งหลายที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้น แต่ที่ลูซิเฟอร์ต้องกลายมาเป็นซาตาน นั่นก็เพราะว่าทูตสวรรค์องค์นี้มีจิตใจเย่อหยิ่ง อยากจะยกตนให้เท่าเทียมกับพระเจ้า จึงได้ก่อกบฏ และตั้งตัวขึ้นมาเป็นศัตรูกับพระเจ้า ด้วยเหตุนี้ พระเจ้าจึงต้องเหวี่ยงลูซิเฟอร์ทิ้งลงมาจากสวรรค์ และตัดขาดจากการมีส่วนร่วมในแผ่นดินของพระองค์ หลังจากนั้น อดีตทูตสวรรค์ลูซิเฟอร์ ก็ถูกเรียกขานว่า ซาตาน เนื่องจากความกระด้างกระเดื่องของทูตสวรรค์ลูซิเฟอร์ทำให้โดนพระเจ้าขับออกมา แต่ลูซิเฟอร์ซึ่งบัดนี้เขากลายมาเป็นซาตาน ก็ได้มีสาวกของเขาจำนวนหนึ่งตามลงมาด้วย ตั้งแต่นั้นซาตานก็เริ่มทำตัวอันเป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้าในทุกวิถีทาง ซาตานจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้มนุษย์หมดสิ้นศรัทธาในพระเจ้า โดยมีคำกล่าวกันว่าซาตานสามารถแปลงร่างได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะแปลงร่างเป็นอสรพิษ การหลอกลวงมนุษย์ครั้งสำคัญที่ซาตานทำสำเร็จและได้กลายเป็นเรื่องราวที่คนทั่วโลกรู้จักคือ ซาตานได้ลวงให้อาดัมกับอีฟผู้เป็นมนุษย์คู่แรกบนโลกกินแอปเปิลผลไม้แห่งความรู้ที่เป็นของต้องห้าม ซึ่งเป็นการฝืนคำสั่งของพระเจ้าทำให้มนุษย์ทั้งคู่ถูกขับไล่ออกจากสวรรค์ไปอยู่ทางตะวันออกของเอเดน
เอาล่ะครับ ก็ในช่วงแรกนะครับ ก็อยากจะอธิบายให้หลายคนทราบนะครับ ในช่วงนั้นเอง ตัวของลูซิเฟอร์เองนะครับ ก็ประจักษ์เองนะครับ ประจักษ์ดีว่าตัวเองเนี่ยหล่อเหลาเอาการ มีการนมัสการที่ดี เพราะคุมอำนาจเยอะครับ เป็นผู้ที่สง่างาม แต่เสียนิดเดียวครับ ความเย่อหยิ่งในการทะนงของเขาอยากเหมือนพระเจ้าครับ เพราะเขาเห็นกิจการหรือการงานที่พระเจ้าทำตลอดเวลา พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงกระทำหลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้ตัวลูซิเฟอร์เอง คิดคดทรยศครับ ถ้าฉันวันหนึ่งเหมือนพระเจ้าคงดีนะเอาละครับความคิดอันเลวร้ายเกิดขึ้นจากจุดนี้ครับนี่คือความทรยศและความที่เขาคิดว่าสิ่งนี้ดีแต่ไม่ครับนี่คือการล่อลวงครับหลังจากนั้นก็ไปล่อลวงอาดัมกับเอวาจนอาดัมและเอวาซึ่งเป็นบุตรที่รักที่เป็นสิ่งของที่พระเจ้าสร้างเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นพระองค์ทรงรักมนุษย์คู่นี้มากให้ทำทุกอย่างอยู่ในสวนเอเดนสภาพเปลือยเปล่าแล้วก็ไม่มีการอายไม่มีความบาปแต่ขออย่างเดียวให้เชื่อฟังพระเจ้าแล้วอะไรครับให้เชื่อฟังมีต้นไม้อยู่สองต้นคือต้นรู้ดีรู้ชั่วและต้นไม้แห่งชีวิตสองต้นนี้อย่ากินนะถ้ากินแล้ววันหนึ่งจะตายพี่น้องที่รักครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาดัมและเอวาถูกซาตานล่อลวงครับซาตานก็เลยบอกงี้ครับกินเถอะโถไม่เป็นไรหรอกกินแล้วดีกินแล้วไม่ตายพระเจ้าโกหกนี่ครับจุดนี้เองพูดเข้าทุกวันทุกวันนะครับก็เลยเกิดว่าอาดัมเอวากินครับแล้วส่งให้อาดัมกินแล้วเกิดขึ้นนั่นคือสิ่งความบาปครั้งที่หนึ่งคือการปกปิดและแอบซ่อนเขาเริ่มหาใบไม้มาปกปิดร่างกายเริ่มแอบซ่อนพระเจ้าเพราะพระเจ้าจะมาคุยด้วยทุกเย็นเอาละครับพี่น้องสิ่งตรงนี้เราไม่ได้พูดถึงอาดัมกับเอวาแต่สิ่งตรงนี้เองเรากำลังบอกว่าความบาปเกิดขึ้นจากมีลักษณะของความบาปคือแอบซ่อนปกปิดพูดเท็จเนี่ยครับนี่คือความเทียมเท็จเรามาดูต่อครับในสิ่งที่ในคลิปวิดีโอได้บอกต่อนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นในช่วงของอายุของปัจจุบันนี้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงๆนะครับก็ขออนุญาตตั้งตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเราก็จะได้เข้าใจทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมาจากตอนต้นของตัวซาตานเองแล้วซาตานพัฒนาอะไรต่อครับเรามาดูกันครับ
พระคัมภีร์ใหม่ ได้มีการบันทึกเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆไว้ว่า ผู้ที่ต่อต้านพระเจ้าได้พากันบุกเข้ามาในเยรูซาเล็มและประกาศตัวเองเป็นพระเจ้าองค์ใหม่ ไปจนถึงเหตุการณ์การปะทะกับพระเจ้าองค์เดิมในสถานที่ที่เรียกกันว่าอามาเกดอน ซึ่งในบันทึกได้ระบุว่า พระเจ้าได้ทรงปราบปรามศัตรูของพระองค์ลงอย่างราบคาบ และได้ส่งพวกสมุนของซาตานทั้งหมดลงไปสู่ขุมนรกอเวจี ซึ่งพวกมันก็จะไม่สามารถขึ้นมาทำลายล้างโลกมนุษย์ได้อีกนานนับพันพันปี ต่อมาในยุคปัจจุบันก็ได้เกิดลัทธิซาตานหรือลัทธิบูชาซาตานขึ้น และยังมีการแตกแขนงไปอีกมากมาย พร้อมกับอุดมการณ์และความเชื่อทางปรัชญาที่มีความหลากหลาย
นี่ครับ การแตกแขนงออกไป แล้ว เหล่านั้นเชื่อหลักปรัชญาอื่นๆเยอะแยะไปหมดครับ และสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือ ในขณะนี้เอง พระเทียมเท็จกำลังเข้ามากำลังพูดกับผู้ที่เชื่อน้อย ขอโทษครับผมไม่ได้บอกกับหลายคนที่มีความเชื่อน้อยแต่ผู้ที่รู้น้อย รู้จักพระเยซูคริสต์น้อยมากหรือรู้เพียงผิวเผินซึ่งความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ไม่ได้บอกว่าคนคนนั้นเป็นคริสเตียนหลายสิบปี หรือคนคนนั้นเป็นคริสเตียนแค่หนึ่งเดือนหนึ่งวัน แต่ การถูกหลอกลวงคือเนื่องจากเราไม่รู้และเราไม่รู้ความจริงครับ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้คือความจริงที่เกิดขึ้น มีหลาย ลัทธิที่เข้ามานะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแต่ผมไปเซิร์ชดูนะครับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ มีหลายหลายข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยครับ นะครับต้องขออนุญาตให้ดูนิดนึง เนี่ยครับนี่นี่เป็นส่วนหนึ่งของลัทธิเทียมเท็จครับ ในส่วนของเอเชีย แล้ว นำเพื่อเขาเหล่านั้นจะเนียนๆมีการนมัสการมีการอะไรต่างๆนานาเต็มไปหมด พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเหล่านั้น เริ่มบอกกับทุกคนว่าเขาเป็นคริสเตียน แต่หลังจากที่เราเหล่านั้นเข้าไป เขาจะเริ่มบิดเบือนเอาความเชื่อของเขาใส่เข้ามา เช่น พระคริสต์ในความจริงนะครับอันนี้ความจริงพระคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองอย่างขโมย แต่พระคริสต์ไม่ได้เป็นขโมยนะครับสิ่งที่เข้ามาคือพระคริสต์บอกว่า พระองค์จะมาอย่างขโมยคือมาแบบไม่รู้ตัว ถูกไหมครับหลักความจริงคือถ้าขโมยเวลามา ไม่ได้บอกครับว่ามากี่โมงมาตอนตีสองตีสามไม่ใช่ครับ แต่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า ที่พระองค์ทรงมาแบบ เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะเตรียมพร้อมครับ ไม่ได้มาเพื่อจะจับผิดพวกเราแต่พระองค์ทรงมาให้เราทั้งหลายเตรียมพร้อม พี่น้องครับไอ้ลัทธินี้มันก็บอกงี้ครับนี่คือความเทียมเท็จ มันบอกงี้ฮะมันบอกว่า ตัวมันเอง เป็น พระคริสต์องค์ที่สอง ในสภาพของผู้หญิง ชื่อโน่นชื่อนี่ได้ได้เขียนไว้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นความจริงครับพี่น้อง เรารู้อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ถูกต้องคือพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง นี่คือความเชื่อของเรา พี่น้องครับ พระองค์ทรงตรัสกับพวกเราว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต หากผู้ที่มาเชื่อพระองค์แล้วจะต้องเชื่อด้วยความจริง เพราะความจริงทำให้คุณมีชีวิต ในหนทางที่พระเจ้าทรงนำคุณไป เอเมนไหมครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉะนั้นผมมีข้อมูลอีกนิดหนึ่งในต่างๆนานาในสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณต้องกลับใจใหม่ อันนี้เป็นเรื่องของลูซิเฟอร์เราจะไม่พูดถึงนะครับ สิ่งที่เราพูดถึงคือ ในปฐมกาลเราก็จะไม่พูดถึงตรงนั้น ผมขอข้ามไปนิดนึงตรงที่ว่า พระเยซูคริสต์ตรัสกับพวกเราว่า พระองค์ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดที่จะมาทางอื่นในทั่วใต้ฟ้านี้ นอกจากพระนามพระเยซูคริสต์ครับ ในพระวจนะของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งได้พูดว่าบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเราคือมาหาพระเยซู ผู้ที่หาเรานั้นจะไม่เหนื่อยและเขาจะเป็นสุขเอเมนเราขอบคุณพระเจ้า และสิ่งหนึ่งที่ยืนยันชัดเจนคือในพระวจนะของพระเจ้าในยอห์นบทที่สามข้อสิบหก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะมิได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ นี่คือความเชื่อของพวกเราครับ หรือแปลง่ายๆ เพราะพระเจ้าทรงรักทุกคนบนโลก จึงได้ประทานพระเยซูลงมา เพื่อจะแลกเอาความบาปของเราทั้งหมดที่มนุษย์ยังไม่เคยไว้วางใจ แต่ขอให้มนุษย์ไว้วางใจในพระเจ้า และพ้นจากนรกและเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์หรือชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้า เอเมนครับ นี่คือความกรุณาหรือพระเมตตาของพระเจ้าที่มาถึงเรา เราขอบคุณพระองค์ ผมมีหลักข้อเชื่ออันนึงเป็นอักข้ออักข้อหลักข้อเชื่อของอัครทูตที่ทำให้เราทั้งหลายนั้นรู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียว หลักข้อเชื่อของอัครทูตบอกว่าข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนทิอัสปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์เสด็จลงสู่ดินแดนมรณาในวันที่สาม ทรงคืนพระชนพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับบนเบื้องขวาของพระบิดา พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดจากที่นั่น พระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชนการอภัยโทษบาปการที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับเพราะพระเจ้า ทรงตรัสกับพวกเราว่าพระบิดา ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงเมตตาและกรุณาทรงรักโลกทุกคนบนโลกและพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ และพระองค์ทรงส่งพระเยซูคริสต์ลงมาเพื่อตายตายไถ่บาปแทนเราเพื่อเราจะเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าเข้าใจในพระบิดาเข้าใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วพระองค์ทรงให้พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ในครั้งแรก แล้วหลังจากการที่พระองค์ทรงขึ้นพระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงส่งพระผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งมา เพื่อที่เราจะได้รับการช่วยกู้ในสภาพของเนื้อหนังของเราในปัจจุบัน พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตอยู่กับเราและอยู่กับเราเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค นี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงตรัสกับพวกเราเราขอบคุณพระเจ้าครับไม่ว่าพระเทียมเท็จทั้งหลายที่จะเข้ามา ขอเถอะครับพี่น้องอย่าได้ยุ่งเกี่ยวหรือ ยุ่งกับมันเลยพี่น้องที่รักครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะต้องรู้จักพระเยซูคริสต์เที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียว ฉะนั้นการที่คุณรับเอาลัทธิอื่นๆเข้ามาหรือไสยศาสตร์อื่นๆเข้ามาหรือความเชื่อไม่เหมือนกันขอเถอะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกที่แต่งตัวเหมือนเป็นฝรั่งแต่งตัวใส่เสื้อขาวผูกไทหล่อเหลาเอาการพูดไทยชัดเจนติดป้ายสีดำพวกนี้ก็เทียมเท็จครับเพราะมาเพื่อจะมิตรภาพมาแบ่งปันแล้วอื่นๆอีกมากมาย หรือพวกทำตัวเป็นอาจารย์มากมายทั้งหลายเริ่มบอกว่าตัวเองเป็นศาสนาจารย์เป็นที่เคารพนับถือมากมายมีโครงการต่างๆพูดภาษาไทยคำอังกฤษคำพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขากำลังหลงผิดสิ่งที่เขากำลังจอมปลอมในชื่อของเขาเขาเพื่อทำอะไรครับหวังผลประโยชน์หวังรายได้หวังในตัวคุณ เอาความเชื่อมาหลอกเล่นมาล้อเล่นพี่น้องครับอย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ การเป็นคริสเตียนต้องเป็นคริสเตียนที่เชื่อในพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด แล้วด้วยความถ่อมใจของเราที่พระเจ้ามอบให้เราต้องเชื่อพระเจ้าและรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เกิดขึ้นครับ วันนี้เองผม ขอเป็นเสียงหนึ่งหนึ่งเสียงที่จะคัดค้าน ในการที่จะมีพระเทียมเท็จเข้ามา พี่น้องครับความเชื่อ คือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ แล้วเกิดขึ้นและมีหลักฐานว่าเป็นจริง ฉะนั้นการเป็นจริงของพระเยซูคริสต์คือหลักฐานชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนแล้วพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตาย เพื่อจะนำชีวิตของเราได้รับการปลดปล่อยจากชีวิตของเราไม่ว่าความอ่อนแอ การติดยาเสพติด ต่างๆหรือการมั่วสุมการลามกต่างๆการโกหกการหยิ่งผยองการแตกก๊กแตกเหล่า การแข่งแย่งชิงดีกัน พี่น้องที่รักครับสิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นในคริสเตียนและคนทั่วไปก็ตามหรือใครที่ฟังอยู่ขอให้สิ่งเหล่านี้ห่างไกลจากพวกคุณ หรือกำลังจะบอกว่าความเชื่อแบบนี้นะนำไปสู่สวรรค์นะ อย่าครับอย่าสนับสนุนเด็ดขาด เพราะคุณจะเสียเงินเสียตัว แล้วเสียอื่นๆอีกมากมายพี่น้องที่รักครับ ขอเราทั้งหลายนั้นฉลาดครับ วันนี้ผมขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้ขอคัดค้านสิ่งเหล่านี้ ในกรมการศาสนา ในส่วนของคริสตศาสนามีอยู่ห้านิกาย มีคาทอลิก มีเซเว่นเดย์มีสภาคริสตจักรในประเทศไทยสหคริสเตียนแห่งสหคริสเตียนแห่ง ในแห่งประเทศไทยและสหคริสตจักรแบปติสต์ในประเทศไทย มีอยู่ห้าองค์กรเท่านั้นครับที่กรมการศาสนายอมรับ พี่น้องที่รักครับนอกเหนือจากนั้นกำลังจะเข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณเหล่านั้น งง และคุณเหล่านั้นเข้าใจว่านี่คือคริสเตียนที่แท้จริง คริสเตียนที่แท้จริงคือมนุษย์ที่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ แล้วทำถูกต้อง ทุกอย่าง ขอช่วยกันนะครับสอดส่องดูแล นะครับหรือคนที่กำลังจะ เชื่อเรื่องพระเยซูคริสต์ขอคุณเปิดใจรับเชื่อพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์จะเป็นผู้เดียวที่นำคุณไปสู่สวรรค์ไม่ได้พาคุณไปตกนรกครับ เอาละครับก็หมดเวลาลงนะครับการแบ่งปันสั้นๆของผมวันนี้ ก็ หวังว่าคงช่วยหลายคนได้ นะครับก็ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเมตตาอวยพรพวกเราทุกคน ให้เราพ้นจากพระเทียมเท็จ และไม่เอาสิ่งเหล่านี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรผมจะอธิษฐานเผื่อนะครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่วันนี้เองลูกมีพระเยซูคริสต์อยู่ในใจเป็นพระผู้ช่วยรอดลูกขอเปิดใจและรับเอาพระเยซูคริสต์ เพื่อพระองค์เองจะทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ในชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระเจ้าในสิ่งชั่วร้ายที่กำลังจะ บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและตัวมันเองก็เป็นพระเจ้า เพื่อจะเทียบเท่ากัน มันหลอกลวงครับ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ให้คนเหล่านี้กลับใจใหม่และเข้ามาหาพระเจ้า และเขาเลิกทำสิ่งเหล่านี้ ให้อยู่ในทางของพระเจ้าอย่างดี ขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่ง ขอให้สิ่งเหล่านี้นั้นห่างไกลจากพวกเราทุกคน เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนขอให้เรานั้นมันที่จะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าที่เที่ยงแท้ จะขมักเขม้นในการอธิษฐาน และร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์หรือพี่น้องของเรา และเราทั้งหลายนั้นขอที่จะรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสัตย์จริงในชีวิตพวกเรา และพระองค์ทรงช่วยเรา คนหนึ่งคนใดที่กำลังถูกก่อกวนอยู่นั้น ขอพระเจ้าทรงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข และทำให้สิ่งที่กำลังก่อกวนเรานั้นออกไปก็แต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะแข็งแรงในความเชื่อและมีความเชื่อมากขึ้น ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งขอทรงเมตตา และอวยพรกับพวกเราทุกคน ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ดีใจครับทุกอย่างก็ถึงเวลานะครับที่เราจะต้องเปิดโปงสิ่งที่เทียมเท็จ สิ่งที่ไม่จริง เราเป็นคนของพระเจ้าจะต้องเชื่อในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นจริง พระเยซูคริสต์เป็นคำตอบชีวิตของพวกคุณครับ ขอบคุณพระเจ้า และฝากพวกเราทุกคนและเราพบกันใหม่นะครับ พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ